ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับมา รีวิวตัว ไฟเพดานนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สิบสอง โวลต์นะครับ เป็นไฟ ดี ซี ครับ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ ก็จะมีอุปกรณ์นะครับ มีขา น็อต ขายึด มีแม่เหล็กให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มี driver มาให้นะครับ ตัวนี้ นะครับ เราจะมาทดสอบ เอ่อ ความสว่างกันก่อนนะครับ ผมจะเริ่มจาก อ่ะตัว power supply แล้วกันนะครับ ตัวนี้ ครับ อันนี้เริ่มที่ แปดโวลต์ครับ สว่างนิดๆนะครับ นี่ครับ แรงดัน เก้า โวลต์ครับ สิบ โวลต์ สิบเอ็ด นะครับ สิบสอง ครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โวลต์ สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ ยี่สิบสอง ตอนนี้สูงสุด นะครับ เครื่องนี้พอดีตัวนี้ได้แค่ สามสิบสอง โวลต์ นะครับ ก็จะลดลงมาเอา นะครับ ให้อยู่ที่ สิบ สิบสอง โวลต์ อ่ะนะครับ นี่คือแรงดัน สิบสอง โวลต์ครับ ก็ให้ความสว่างนะครับ สำหรับ ท่านที่ต้องการ ไฟไปติด นะครับ บน เพดานบ้านนะครับ ซึ่งอยากใช้เป็นโซลาร์เซลล์หมดเลย คือเป็นระบบ ไฟ ดี ซี นะครับ ตัวนี้รองรับได้นะครับ ใช้ได้ทั้งระบบ สิบสอง และระบบ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็มี driver มาให้นะครับ ก็ใช้งานได้ง่ายครับ ตัวนี้ ไม่ต้องกลัว เรื่องไฟช็อตไฟดูดด้วยนะครับ เพราะว่าไฟแรงดันต่ำ นะครับ อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะครับ แบบแบบที่หนึ่ง เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนนะครับ ครับ ทีนี้ เอาออก นะครับ อีกแบบหนึ่งของเรานะครับ เขาจะเป็น ดี ซี เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะมีโคมนะครับ มีกรอบมาให้ก็จะ ค่อนข้างจะ ดูดีนะครับ ก็จะทำให้ดู มีมูลค่าขึ้นมานะครับ มีกรอบมาให้นะครับ ด้านในก็จะเป็น ชิปหลอด แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ใช้ได้ทั้งระบบ สิบสอง และระบบ ยี่สิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าบ้านท่านจะใช้ระบบไหนก็ สามารถนำไปต่อได้นะครับ ก็จะทดสอบ ความสว่างเช่นเดิมครับ นะครับ อ่า นะครับ ก็ติด กับบ้านได้เลยครับ ตัวนี้ไม่ต้องซื้อกรอบไม่ต้องซื้ออะไรใส่แล้วนะครับ เพราะว่า กรอบที่มีมาให้ผมว่าค่อนข้างจะ สวยงามแล้วนะครับ ก็มีเข้ามาใหม่ครับ ตามที่เคย เคยเคยบอกเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะเอาไฟเพดานที่เป็นระบบ สิบสอง โวลต์เข้ามาด้วยนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้ เป็น ไฟเพดานโคมซาลาเปาแบบ ยี่สิบ เอ้ยแบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เป็นไฟบ้าน นะครับ ครั้งนี้สินค้าเข้ามาเป็น เอ่อแบบไฟ ดี ซี นะครับ เป็นไฟกระแสตรงครับ ก็ท่านใดสนใจ อยากจะ นำไปทดสอบไปใช้งานนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ รายละเอียดและราคาจะลงไว้ที่ เว็บนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อาร์ โซล่าเซลล์ ดอท คอม ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ